ของมันดีๆอยู่แล้วไงทะลึ่งไง อย่างว่าเฮียของแม่งดีๆอยู่แล้วไปไปทำให้มันไอ้นี่
โอเคครับผม
นะ เพราะว่า
เดี๋ยวออกข้างหน้า วันนี้ก็มารับรถ นะครับผมเอามา เปลี่ยน เปลี่ยนท่อล่างใหม่ พอดีอันนั้นเอาไปวิ่งทริปมาแล้วควันมันไหล เวลาเปิดคันเร่งใช่ไหม แบบถ้าเราเขาเรียกไงนะ เหมือนแบบ ถ้าสตาร์ทปกติอะไม่เป็นไรนะแต่พอเรากระแทกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยควันมันจะไหลตามตามที่เราแบบเปิดคันเร่งเลย ก็เลยเอามาแก้แล้วก็เจอแจ็คพอตโอ้โหข้อพังอีกก็เลยแบบ เออ โดนยกใหม่หมดเลยก็ ลงเป็นหกห้านะตอนนี้ รถจากสองร้อยหนึ่งซีซี ที่เป็นสเต็ปหกสามนะครับหกสามชักสามนะก็ ลงมาเหลือเป็นหกสิบห้าชักเดิม เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับอัตราเร่ง อันนี้ก็เราอยู่ในช่วงรัดอินแล้วเราจะไม่กระแทกแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้มีน้องตามหลังมาด้วยเดี๋ยว ขับตามไม่ทันเราไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรารู้สึก ช่วงต้นมันจะเปิดไม่ค่อยดีอะ แต่ว่าพอ เลยหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปอะรถมันดึงมากเลย ตอนนี้ผมขับไอ้หกสามชักสามอะ ผมว่ามันเปิดดีกว่า เปิดแล้วมันมาคือแบบมันติดมือมากกว่าแต่ว่าปลาย ปลายกับไอ้กลางกับปลายอะผม มันไม่ค่อยเดินนะแล้วมันจะใช้เฟืองช่วยอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวเราเรามาลองสเต็ปเนี้ยกันว่ามันจะดีกว่าเดิมยังไง แต่ผมรู้สึกว่ามัน smooth กว่าเดิมอะ อ่ะทีนี้เราเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็สเต็ปนี้ผมจะทำไปวิ่งทริปนะครับผม ตอนแรกก็คิดอยู่นะเออแบบรถไม่มีชักแล้ว มันจะขี่เป็นยังไงว่าเราต้องมานั่งไล่ใหม่อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าก็ เออมานั่งลองเออโอเคมันก็ ต้นมันมันอาจจะหายไประดับนึงอ่ะ แต่โดยรวมก็ smooth นะค่อนข้าง smooth เลย นี่เราก็ run-in ไปก่อนนะครับเราจะไม่ค่อยขี่เร็วเท่าไหร่ อาจจะอยู่ประมาณร้อยนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า run-in พันกิโลนะเดี๋ยวเรา ก็ต้องเข้าไปเปิดตะแกรงเช็คดูอีกทีนึงว่ามันมีเศษอะไรด้วยหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยว ค่อยไปรีวิวต่อตอนออกคลิปรอบหน้าเลย